และอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการค่ะ สาธารณสุขอุตสาหกรรมคมนาคมศึกษาแรงงานออกมาตรการเร่งด่วนบรรเทาผลกระทบผู้ประสบอุทกภัยและเร่งฟื้นฟูพื้นที่ภาคใต้จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้รัฐบาลเร่งบูรณาการทุกกระทรวงเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังกระทรวงสาธารณสุขเร่งฟื้นฟูโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้กลับมาทำงานได้ตามปกติโดยระบบไฟฟ้าน้ำประปาและก๊าซทางการแพทย์ใช้งานได้แล้วพร้อมวางแผนเปิดบริการเต็มรูปแบบภายในหนึ่งเดือนและเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มสองแห่งรวมถึงจุดบริการผู้ป่วยนอกที่เซ็นทรัลหาดใหญ่และได้มีการส่งทีมงานเดินเท้าลงพื้นที่ต่อเนื่องรวมถึงดูแลสุขภาพจิตผู้ประสบภัยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประสานการดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังสุดท้ายทั้งการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือทำการล้างไตทางช่องท้องโดยจะส่งน้ำยาล้างไตถึงที่พักใหม่ผ่านไปรษณีย์ไทยและเตรียมรถฟอกไตเคลื่อนที่สำหรับพื้นที่ที่เดินทางไม่ได้ให้สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ติดตามผู้ป่วยในพื้นที่เสี่ยงและย้ำว่าสิทธิ์บัตรทองไม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมกระทรวงอุตสาหกรรมออกมาตรการพักหนี้ดีพร้อมช่วยฟื้นฟูให้ เอส เอ็ม อี พักชำระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้และขอกู้ฉุกเฉิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าแสน บาทรวมถึงทางเลือกรีไฟแนนซ์สำหรับรายที่ได้รับผลกระทบกระทรวงคมนาคมตั้งศูนย์คมนาคมร่วมใจช่วยลดน้ำท่วมให้บริการตรวจซ่อมรถเบื้องต้นให้ศูนย์ข้อมูลบริการและเปิดพื้นที่จอดรถฟรี เจ็ดสิบ คันโดยร่วมกับค่ายรถยนต์และสถาบันอาชีวะและจัดรถรับส่งประชาชนฟรี สี่ เส้นทาง ศูนย์พักพิงมอไปยังสนามบินและสถานีขนส่ง กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิด Fix It Center ให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อาชีพแล้ว หก ศูนย์ และกำลังขยายให้ครบ ห้าสิบ ศูนย์ โดยมีครูนักศึกษาอาชีวะกว่า หกร้อย คนลงพื้นที่ และเตรียมประสานสพท.ช่วยโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบกระทรวงแรงงานได้ออก เจ็ด มาตรการช่วยเหลือ ทั้งจ้างงานเร่งด่วน สามร้อย บาทต่อวัน กู้ดอกเบี้ยต่ำ ฟื้นฟูอุปกรณ์ทำกิน ซ่อมเครื่องมือและช่วยกิจการที่ได้รับผลกระทบ อีกทั้งยังมีมาตรการดูแลนายจ้างผู้ประกันตนเช่น เงินว่างงานเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สินเชื่อรักษาการจ้างงานและขยายเวลานำส่งเงินสมทบ หก งวด ช่วยลดภาระช่วงเกิดภัยพิบัติค่ะ